เฮ้ยอัตโนมัติ
อารีวงรีวิววันนี้นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ไปได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว รอบนี้จะไม่เหมือนรอบอื่น รอบนี้เราได้รถแมคโครมาค่ะ เล่นแบบเด็กผู้ชายไปหนึ่งกลุ่มเปิดมาเขาก็จะมีเป็นคู่มือการเล่นให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบบังคับนะคะ ใช้ทั้งแบตแล้วก็ใช้ถ่านจ้า เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูไปทีละส่วนนะคะค่าตัวน้องก็ไม่แรงนะแม่เอาจริงจับต้องได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องของน้อง โอ้โห สวยอะ่ะอุ้ยมันดูจริงนะ ถ้าถ่ายไกลๆก็อาจจะไปดูเหมือนของจริงปะนี่ข้างหลังก็เปิดได้นะคะทุกคนค่ะอุ้ยสวยงามตามท้องเรื่องมากแม่ พิกัดทิ้งไว้ให้ในตะกร้าแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจรีบไปจัดเลยค่ะ ซื้อไว้ให้หนูๆน้องๆ ไว้เล่นที่บ้านไว้เอาไปเคนดินไว้ไปตักดินแถวบ้าน โอ้ยสนุกสนานครื้นเครงหัวใจแน่นอน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่าน้องใส่ถ่านแบบไหนนี่ใส่ถ่านขนาดนี้เข้าไปเลยค่ะ ของตรงรีโมทคอนโทรลส่วนจะเป็นตัวเครื่องเราก็จะใช้เป็นแบตที่เขาแถมมาให้นะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่จะบอกว่าน้องมีเสียงด้วยเหรอมาเริ่มเล่น
เฮ้ยมีเสียงด้วย
แล้วก็กดที่รีโมท
กันเลยนะจ๊ะ
แล้วก็เปิดตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยมีไฟด้วย
เฮ้ยมีไฟด้วย โอ้ยถอยถอยเอ้ยเอ้ยพังพังหมดแล้วถอยถอยถอยเอ้ยไม่ใช่ถอยถอยโอ้โหพังพังถอยถอย โอ้ย
ยังไม่ยกมันขึ้นเนี่ย
ก็ยังว่าถอยโอ้ยพังพังหมดแล้วลูกโอ้ยตายชีวิตโอ้ยตาย เชื่อสนุกว่ะ
อ๋อกดไฟได้ถึงตรงนี้คือไฟ กดดิเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงด้วย
ได้ปุ่มสองนี่คืออะไร อ๋อกดเปิดไม่ได้เหรอ
อ้าวอันนี้กดปิดเสียงกดค้างคือกดปิดเสียงอันนี้อะไร เฮ้ยอัตโนมัติ เอ้า อ๋อมันมีหัวแมงสาบด้วย
อ๋อเฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ย เอออันนี้คือเดินหน้าอันนี้คือถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้โห เล่นเพลินมากค่ะ ถ้าใครอยากให้ตาลเอาไปเล่นตรงไหน เอาไปจกดินที่ไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้าใครอยากได้น้องคนนี้พิกัดอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ จิ้มได้เลยราคาไม่แรงจับต้องได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อขอไปเล่นต่อกันจ้า